สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมากับ น่าจะเป็นศิลปินที่เรายังไม่เคย พูดถึงในช่องนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเป็นหนึ่งในศิลปิน ที่เราติดตามผลงานแล้วก็ฟังเพลงของเขามาอยู่แล้ว เป็นคนหนึ่งที่เราอ่ะชอบแบบทั้งชอบในผลงาน แล้วก็ชอบในตัวตนของเขาด้วยนะคะ ก็คือพีพีนะคะ ก็วันนี้เราอ่ะพีพีกลับมากับ new single นะคะ ก็คือชื่อว่าเพลงน่าจะชื่อเพลงนะคะ คือเส้นเรื่องเดิมหรือ Rerun นะคะ โดยความน่าสนใจ ของการปล่อย แบบ step การปล่อยงานของงานชิ้นนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจ ในลักษณะของการที่ เรารู้สึกว่าเขาปล่อยออกมามันเป็นคำว่า short film teaser ออกมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ปล่อยเหมือนแบบปล่อยเหมือนโปสเตอร์หนังอะทุกคนแบบว่าปล่อยเราจะเห็นเป็นภาพพีพีแล้วก็มีคนโอบไหล่อยู่ใช่ไหมคะ ทำให้เราสงสัยว่าคนคนนั้นคือใคร แล้วไม่พอพอเขาเปิดตัวออกมาปุ๊บว่าเขาเลือกที่จะนำเสนอมาเป็นแบบว่า บทละครแบบตัวละครเล่าว่าตัวละครตัวเนี้ยคือใครแบบต้องการทำอะไรและนำแสดงโดยใคร โดยมีตัวละครหลัก2ตัวละครนะคะ คิดว่าน่าจะมีตัวละครหลัก2ตัวละคร ในเรื่องนี้นะคะ โดยตัวละครแรกนะคะที่พีพีเล่นนะคะ ก็คือชื่อว่าคิดเป็นนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย นักศึกษาปีสุดท้าย ผู้มีความฝันอยากจะเป็น art curator เหรอคะ curator เดี๋ยวขออ่านแบบที่หาข้อมูลมาคือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์หรือนิทรรศการรวมถึงการดูแลวัตถุจัดแสดง ก็คือคนที่ดูแลงาน art อะค่ะ แบบที่อยู่ในงานที่เขาจัดแสดงใช่ไหมคะ ส่วนตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะคะ ก็คือโช เป็นนักศึกษาปีสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ มีความฝันที่อยากจัดงาน art ก็คือจัดงาน art exhibition นะคะ ก็ของตัวเอง คิดว่าแล้วก็นำแสดงโดยนายณภัทรนะคะ คิดว่า2ตัวละครคือดูจากแบบสิ่งที่เขาอยากทำความฝันของเขา2คนอะมันลิงก์กันคนหนึ่งอะอยากจะจัดงาน แต่ส่วนคนหนึ่งอะเป็นคนที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ดูแลที่ที่จัดงานนะคะ ดูแลงานทำให้เรารู้สึกว่าเขาน่าจะมาเจอกันตรงกลาง ตัวละคร2ตัวละครเนี้ยน่าจะมาเจอกันตรงกลางถูกไหมคะ ก็น่าสนใจคือมันน่าสนใจมากทุกคนเรารู้สึกว่ามันแบบ มันน่าสนใจด้วยความเปิดค่อยๆเปิดเพียงทีละนิดแล้วเล่าด้วยตัวละครเล่าด้วยบทบาท ออกมา ซึ่งมันดู art มันดู art ทุกอย่างรวมถึงสิ่งที่ตัวละครหรือบทละครตัวละครที่เขาแสดงอ่ะมันดู art ด้วย นะคะ เท่าที่สังเกตอะค่ะเขาจะใช้สีส้มกับสีคือตอนแรกอะเราคิดว่ามันเป็นสีขาวทุกคน ตรงอะไรนะตรงภาพที่เป็นแบบคำว่าเส้นเรื่องเดิม PP Krit แล้วก็ short film พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไอตัวคำว่าเส้นเรื่องเดิมมันน่าจะเป็นสีแบบเหมือนสีงาช้างมันไม่เชิงสีขาวแต่ว่าเขาใช้สีแบบสีเนี้ยสีงาช้างกับสีส้มแล้วภาพที่ออกมาเห็นไหมทุกเดี๋ยวเราขึ้นภาพประกอบเนาะมันก็จะเป็นภาพที่แบบมีความโทนแบบ art art อะโทนแบบสีส้มเลยอะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะทุกคนสำหรับ short film teaser เนาะ โอ้ เป็น art มากอ่ะ art เลย โอ้ โห สาวดีจัง เพลงเศร้าปะเนี่ย <laughs> เพลงเศร้าปะเนี่ยเพลงแบบเป็นเพลงจังหวะช้าๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันจะต้องมีท่อนที่แบบปึ้ง แบบมันจะเป็นเหมือนคือเดาว่าน่าจะมีท่อนหนักที่แบบ จึ้งแล้วก็แบบเป็นท่อนหนักขึ้นไปอย่างงี้ปะจะเห็นเนี่ยที่เราบอกว่าแบบมันจะมีความแบบเป็นสีส้มๆแบบเนี้ยกับสีแบบเราไม่แน่ใจว่ามันเราคิดว่าไม่น่าจะเป็นสีขาวมันน่าจะเป็นสีงาช้างสีแบบนวลๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเพลงนี้จะปล่อยวันที่13นะคะเดี๋ยวเราขอไล่ดูอีกรอบหนึ่งอย่างซีนแรกอันเนี้ยมันคือ มีคำว่า begin ตรงนี้เหรอ beginning จุดเริ่มต้น ถูกไหมอันนี้ไอ้สีเขียวๆตรงนี้มันคืออันนี้หรือเปล่าทุกคนมันคือเหมือนแบบ เวลาไปคอนเสิร์ตอะค่ะแล้วมันจะมีแบบ แท็บเขาเรียกกระดาษที่แบบเวลาติดให้เวลาเข้างานหรือเข้างาน exhibition หรือเข้างานคอนเสิร์ตเข้างาน cat T-shirt อะไร feel เนี้ยที่มันจะมีแบบ ติดเป็นป้ายอย่างเงี้ยแล้วมันเขียนว่า มันน่าจะเขียนว่า beginning นะคะจุดเริ่มต้นเหรอคะ แล้วเป็น feel แบบ feel คริสต์มาสเหรอ feel ปีใหม่อย่างงี้ปะ ยังไงอะคุณแบบไม่รู้เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นเทศกาลหรือเปล่า อันนี้ดอกอะไรเราไม่แน่ใจอะแต่มันเป็นอ๋อมันเหมือนเป็นกล่องที่ให้ล้วงเข้าไปเหมือนแบบเป็นกล่องแบบเนี่ยเห็นคือตรงเนี้ยข้างบนมันเหมือนแบบว่าล้วงเข้าไปได้อะค่ะเหมือนเป็นกล่องที่แบบไว้ใส่ของแบบล้วงหยิบขึ้นมาที่ตั้งอยู่หน้างานเทศกาลตั้งอยู่หน้า exhibition หรือเปล่าอ่ะเราลองโยงเรื่องก่อน เรายังไม่เคยอ่านเข้าไปอ่านใน เราไม่รู้อะไรเลยนะทุกคนเราไม่เคยเข้าไม่ได้เข้าไปอ่านหรือไปอะไรเลย เราเลยไม่รู้ว่าแบบทุกคนวิเคราะห์กันไปยังไงหรือว่าจริงๆแล้วมันมีเฉลยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยถ้ามันมั่วถ้ามันผิดก็ขออภัยนะคะทุกคนถือว่าแบบว่าเป็นการวิเคราะห์ขำๆแล้วกัน แต่เราอยากรู้ว่าอันนี้มันคือดอกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเราพยายามเราหาแป๊บนึงได้ไหม อันนี้มันคือดอกอะไรนะ ดอกลิลลี่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ทุกคนมันคือดอกลิลลี่สีขาวถูกไหมเรารู้สึกว่านี่คือดอกลิลลี่เราไป search มาแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นดอกลิลลี่นะคะดอกลิลลี่มีความหมายยังไง ดอกลิลลี่ ความหมาย ดอกลิลลี่ก็คือยินดีที่ได้รักดอกลิลลี่เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่นิยมให้บอกรักเช่นกันความรักที่นุ่มนวลอ่อนหวานและเป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความประทับใจยินดีที่ได้รู้จัก และได้รักอีกด้วย ยินดีที่ได้รู้จัก อาจจะเป็นอย่างนั้น มีปลาทอง มีแบบเหมือนเกมเมื่อก่อนปะอันนี้ น่าจะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอะ สงสัย มันน่าจะเป็นที่ที่ติดข้อมือเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตแล้วเขาก็เหมือนแบบจบคอนแล้วก็เลยถอดทิ้งแล้วก็พับเก็บปะอันนี้เดาเนี่ยเพราะว่าภาพจากมามันเป็นภาพคอนเสิร์ต แล้วก็เหมือนแบบเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะค่ะแบบอาจจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเอาน้ำเข้าไปได้อะเขามักจะใช้แก้วอันเนี้ยแบบเหมือนแก้วใช้แล้วทิ้งแล้วก็มีการแบบบีบเพื่อบีบทิ้งแล้วด้วยทิ้งลงไปแล้วก็มีแก้วสองใบ แสดงว่าไปด้วยกันสองคนถูกไหม โคนันกะ แล้วเป็นการโยนทิ้ง พี่ดีมากเลยอ่ะแบบ เขาคือคนที่แบบมีเสน่ห์แบบมากอ่ะ แบบ เรา แบบเราพูดเลยว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันละสายตาไม่ได้จริงๆอ่ะเขาแบบอยู่จุดไหนเราก็รู้สึกว่าเขา เหมาะสมกับเขาทุกจุดอ่ะแล้วใส่แว่นด้วยอ่ะชอบอ่ะเดี๋ยวนะ พี่พีกำลังมองอะไรอ่ะมันดูเป็นเพลงเศร้าจังเลยอ่ะ character เดี๋ยวนะ character ตรงนี้ของพีพีก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเป็นในนี่นะคนดูแลพิพิธภัณฑ์ถูกไหมคะ character ก็จะแบบอาจจะเพราะว่าใส่แว่นเพราะแบบนี้หรือเปล่าด้วย character ความแบบ ความ soft บางอย่างอ่ะ เนี่ยเราก็แบบ เพลงมันเหมือนอยู่ในช่วงเทศกาล feel แบบอกหักแต่ว่าเป็นเทศกาลหรือปะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ต่อเลย อุ้ยแล้วทำไมนะความประหลาดความอย่างหนึ่งคือทำไมมันแบบมันเหมือนเขาใช้สเกลที่มันไม่เหมือนกับสเกลปกติด้วยนะคะช่องอยู่เวลา on อัพ YouTube อะคือทุกคนถ้าเป็นสเกลปกติมัน จะยาวกว่านี้มันจะเป็นแบบเต็มหน้าจอกว่านี้อันนี้เหมือนเขาใช้สเกลที่มันแบบไม่ใช่ 18:6 ปะ 3:4 อะไร feel นี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจอะไปดูอันนี้กัน PP Krit Entertainment นะคะ
ชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงนี่แม่ง
สำหรับ
สนุกดีว่ะ ดูคอน เล่นเกมเก่าๆด้วยกัน แดกก็ยังแดกเหมือนกันอีก
มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
โอ้ทำไมร้องไห้
ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม
เสียงแบบ ทุกคนขนลุกเมื่อกี้ มันคือแบบที่บอกเลยว่าแบบมันมีการไปดูคอนมันมีการแบบ เหมือนการใช้ชีวิตที่แบบจากภาพเมื่อกี้ที่เป็น short film ออกมามันแบบมันขยาย short film ให้เห็นมากขึ้นโดยการที่เอาตัวละครนะเข้ามาขยาย short film เมื่อกี้ออกมาแล้วอะแล้วก็มันมีประโยคที่บอกว่า อยู่กับมึงก็สนุกดีนะใช่ไหมคะแล้วก็เล่าพอเป็นเสียงนายพูดปุ๊บแล้วก็เล่ามาว่าแบบไปทำอะไรด้วยกันมาตลอดตึ้งตึ้งตึ้ง แล้วก็เป็นพีพีพูดว่าเป็นต้องพูดอย่างนี้ต้องเป็นโชว์กับคิดถูกปะโชว์กับคิด โชว์ก็พูดว่าแบบ อยู่กับมึงก็สนุกดีนะแล้วก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันแบบสนุกไปคอนไปอะไรด้วยกันแล้วก็คิดก็เลยพูดว่าแบบ ก็เหมือนแฟนกันเลยเนาะแล้วก็มีคันเขินด้วย แบบความเขินอะความพีพีอะทุกคนอันนี้คือ character ความแบบความเขินในเลเวลที่พีพีแสดงซึ่งเป็นตัวตนแบบความพีพีอะนึกออกไหมอธิบายไม่ถูกแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็น trailer มันเป็น teaser ที่มันเป็นเพลงของเขาอะ ฉะนั้นตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเช่นคิดกับโชว์อะ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าคิดกับโชว์ในความเป็นจริงมันคือยังไงแต่นี่คือคิดกับโชว์ในสิ่งที่เขาถ่ายทอดให้เราเห็นนึกออกไหมเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคนี่คือคิดนี่คือโชว์ แต่โชว์เมื่อกี้อะเขาแบบเขานิ่งมากเลยอะเขาแบบเขาหน้านิ่งแล้วเขาก็แบบไม่ได้รู้สึกแบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนคิดหรือเปล่าอะแล้วก็มีการร้องไห้กันเกิดขึ้นอะบางคน
ชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงนี่แม่ง สนุกดีว่ะ
ชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงนี่แม่งสนุกดีว่ะ ชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงนี่แม่งสนุกดีว่ะเรารู้สึกว่าการพูดด้วยแบบด้วยภาษาอะไรเงี้ย สองคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนกันถูกไหมคือเราเดาว่า ตัวคิดกับตัวโชว์น่าจะเป็นเพื่อนสนิทกันน่ะ ชอบคำว่าเส้นเรื่องเดิมแล้วมันมีความเบลอๆอ่ะเนี่ยฟอนต์มันมีความเบลอๆอ่ะคือประมาณคือยังไงหมายถึงว่า เส้นเรื่องเดิมมันเบลอไปแล้วถูกไหมแบบเส้นเรื่องเดิมมันเบลอแล้วมันจะกลายเป็นเส้นเรื่องใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบเหมือนเส้นเรื่องเบลอมันมีความเบลอด้วยฟอนต์เนี่ยทุกคนดูดิ
ดูคอน
ดูคอน CK World Tour Live in Bangkok ไปดูคอนด้วยกัน ชอบการที่แบบ มันต้องเป็นคนที่มี detail มากๆ art มากๆ คือการที่เขาเก็บไอ้เนี้ยออกมา เอามาเก็บแบบสายคล้องมือออกมาเนาะ แล้วก็เอามาคล้องไว้แบบ เอาไว้คล้องเอาสะสมกันแบบว่าเราไปดูคอนมาด้วยกันน่ะ มันคือความใส่ใจ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าแบบการใส่ใจเบอร์เนี้ยมันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอ่ะ
เล่นเกมเก่าๆด้วยกัน
เนี่ย เล่นเกมเก่าๆด้วยกันอ่ะเมื่อกี้มันจะมีภาพจอยภาพเกมใช่ไหมที่เราบอกว่ามันเป็นเกมอ่ะ แล้วก็ ถ่ายโพลารอยด์ด้วยกัน
แดกก็ยังแดกเหมือนกันอีก
แดกก็ยังแดกเหมือนกันอีก
มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
แปลว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่แบบ ใช้ชีวิตหรือทำทุกอย่างเหมือนแฟนกันเหรอคือเรารู้สึกว่าเพื่อนสนิทมากๆอ่ะ เขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันถูกไหมจน ไม่รู้นะว่าแบบบางคนจากเพื่อนสนิทที่แบบรู้สึกมากๆอ่ะ จนคนนึงอาจจะคิดไปไกลเกินกว่าเพื่อนสนิทหมายถึงว่ามาทำทุกอย่างเนี่ย พูดขนาดนี้เป็นแฟน เลยไหมล่ะอะไรเงี้ย
นะ มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันก็เหมือนแบบโอเคเพื่อนก็ทำได้แต่มันก็ถึงเลเวลที่แฟนก็ทำได้เช่นเดียวกันน่ะ เขาก็นอนอยู่อ๋อเขานอนอยู่บนเตียงแล้วคือเหมือนแบบว่า เรารู้สึกว่าแสงตรงเนี้ยมันมาจากแสงโคมไฟที่เขาเก็บเรื่องราวทุกอย่างไว้ด้วยกันนะเนี่ยมันเหมือนแบบมันเหมือนลิงก์กันอยู่แบบใช้แสงเดียวกันลิงก์กันอยู่อะ แต่แบบพี่แต่แบบตัวอะตัวคิดกับตัวโชว์อะ แต่ทำไมตัวโชว์นิ่งจังอะ มันจะเป็นเพลงเศร้าปะนี่ ชอบจังเลยอะ ชอบพีพีจัง อ่ะพี่พีจะใส่แว่นเนาะเป็น character การ นี่อันนี้ไปดูคอนด้วยกันก็ไปกันสองคน อันนี้ก็คือพีพีน่าจะเป็นคนเก็บทุกอย่างจากที่เราเห็นอะนี่น่าจะเป็นมือพีพีน่าจะเป็นมือคิดคิดน่าจะเป็นคนที่เก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ปะ แบบเหมือนแบบ collect ทุกอย่างเอาไว้แบบแล้วเอาไปแบบใส่ไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแบบที่เอาไปแปะโดยแบบเอาไปเก็บเอาไว้เนาะ อันนี้ก็คือนี่อันนี้คือตัวตอนก็คือเป็นชุดเดียวกับตอนที่เป็น short film เนาะคะที่แบบใส่แว่นตาใสๆอันนี้ก็คือด้วยตัวคิดอะเขาเป็นคนดูแลพิพิธภัณฑ์เนาะ ภาพมันสวยเนาะ แต่ทำไม เขาไปฟังเพลงเศร้าใช่ไหมมันเลยดูไม่มีความสุข <laughs> ทำไมเขาถึงร้องไห้อ่ะ
ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม ให้เธอไม่เหมือน เส้นเรื่องเดิม ให้เธอ
ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม เส้นเรื่องเดิมคือเป็นเพื่อนกันเส้นเรื่องเดิมอ่ะคือเพื่อนกันถูกไหมคะแต่คิดเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นเหมือนเส้นเรื่องเดิมก็แปลว่าเขาไม่ได้ต้องการให้มันจบแบบหรือให้มันให้เป็นเส้นเรื่องที่เป็นเพื่อนกันถูกไหมคะอันนี้ถ้าเราคิดนะว่าคิดน่าจะเป็นคนแต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงร้องไห้อ่ะ ทำไม คือเรายังไม่เห็นซีนที่ตัวโชว์ยิ้มเลยอะทุกคนคือเขาไม่ยิ้มเลยถูกไหมต่อให้ไปดูคอนเขาก็ไม่ยิ้มอะ เราไม่แน่ใจเลยแต่คำว่าให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิมอะเรามีความรู้สึกว่าคิดน่าจะไม่อยากให้เส้นเรื่องเดิมที่เป็นเพื่อนสนิทกันอะอยากให้เปลี่ยนมาเป็นเส้นเรื่องอื่นที่อาจจะมากกว่าเพื่อนสนิท ซึ่งไอตัวดอกไม้อันเนี้ยที่โยนอะ
ให้เธอไม่
มันเหมือนแบบเวลาเราไปงานพิพิธภัณฑ์หรือไปงาน exhibition นะเราจะเอาดอกไม้อันเนี้ยไปเป็นแสดงความยินดีซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงโยนทิ้งดอกไม้นี้ทิ้งอะ
เส้นเรื่องเดิม
โอ้เสียงใจเหอะ
ชีวิตกูเวลาอยู่กับมึงแม่ง
เพราะ ต้องเพราะมากต้องเพราะมากๆคือแบบแค่ feel มันก็เพราะแล้วอะทุกคน feel มันดีมากเลยอะ
สนุกดีว่ะ
เนี่ยเส้นเรื่องเดิมมันเบลอแล้วอะมันต้องการให้เป็นเส้นเรื่องใหม่แล้ว
ดูคอน เล่นเกมเก่าๆด้วยกัน แดกก็ยังแดกเหมือนกันเอง
มึงพูดขนาดนี้มึงเป็นแฟนกูเลยไหมล่ะ
เหมือนเพื่อนที่แบบทีหยอกทีจริงอะแต่ก็คือพูดแบบแต่คือสิ่งที่พูดคือความจริงอะทุกคนแต่ทำไมอะทำไมโชว์ไม่ยิ้มเลยอะ หรือโชว์แบบอาจจะเป็นบุคลิกที่แบบนิ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าพีพี คิดถือบัตร2ใบแปลว่าเขาก็หมายถึงว่าแบบเขาไปดูด้วยกัน2คนมาตลอดอะ แต่เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นอันเดียวปะ อันนี้มันใบเดียวปะ อ๋อ2ใบหรือใบเดียวเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พีพีที่โชว์ ที่คิดกำอะมันใบเดียวหรือ2ใบอะ มันเหมือนเป็นใบเดียวเลยอะทุกคน คือยังไงอะ คือคนนึงเป็นคนเก็บเรื่องราวทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงไม่ได้เก็บเอาไว้หรอ เพราะว่าถ้าที่ทุกคนดูในซีนเนี้ยเนี่ย เนี่ย มันมีแค่คนเดียวที่เก็บอะเพราะถ้าไปด้วยกันสองคนจริงๆอะมันจะต้องมีสองอันถูกไหม แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าคนที่เก็บอะน่าจะเป็นตัวคิดเก็บเรื่องราวทุกอย่างแบบใส่ใจอะเป็นคนใส่ใจมากอะ เนี่ยเพราะว่าซีนที่แบบคนที่พับ ข้อมือเก็บอะก็คือตัวพีพีก็คือตัวคิด เอางี้เรารู้สึกว่าเราว่าประโยคสุดท้ายคำว่าให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิมอะก็น่าจะเป็น feel แบบว่าไม่ได้อยากให้เป็นเส้นเรื่องเดิมก็คือเรื่องเส้นเรื่องความเป็นเพื่อนกันเราคือคนนึงน่าจะรักไปมากกว่าเพื่อนแต่อีกคนนึงอะเราไม่ให้เธอไม่อยากแบบให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิมแต่เราไม่รู้ว่าตัวโชว์อะจะคิดไปมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าเขานิ่งมากแล้วก็คน collect ทุกอย่างเอาไว้คือคิดหมายถึงว่าคิดเก็บทุกอย่างแล้วก็แบบว่า collect ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาไปดูคอนด้วยกันอะไรเงี้ยคือคนที่รู้สึกน่าจะเป็นตัวคิดมากกว่าอะไรเงี้ยทุกคนมันน่าสนใจมากทุกคนรู้ป่ะเพราะเรารู้สึกว่าแบบ มันสวยมากอะแล้วเสียงอะกับเสียงพีพีเขาเมื่อกี้อะมันแบบ oh my god ตื่นคืออยากดูแล้วอะว่าจะมี teaser ออกมาอีกไหมอะทุกคนเราอยากดูมากเลยอะโอเคนะคะถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาได้ดูเราคอมเมนต์มาเมาส์กันหน่อยนะคะว่าทุกคนวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอเจอกันวันที่13แบบตื่นเต้นมากวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย